左边画个虫虫，右边画个龙龙，不要对我凶凶，我的。
โอ้ พ่อเปิดไฟมาประชันชิดมาก ตกใจหมด โอเค นี่ก็เพิ่งเลิกงานนะครับผม กลับบ้าน เลิกช่วง1 ทุ่มถึง2 ทุ่มในรถจะยังเยอะอยู่นะครับ ช่วงโควิดก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะฮะ
Okay.
พยายาม save ตัวเองให้ดีที่สุดครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ แม่งเอ้ย โอ้ โอ้น้ำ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  โอ้ ใครรีบไปก่อนเลยด้วยครับ โอ้โห รองเท้าใหม่ไปแล้ว โอ้โห รู้สึกได้เลยครับเย็นเฉียบ โอเค โอ้อย่าเด้อ ตกใจหมดนึกว่าจะขี่ออกมา โอ้ขอโทษครับ นี่ถือว่ารถไม่ติดนะ ปกติเนี่ยตรงนี้รถติดมากเลยนะฮะ โน้ต เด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 ตอกแตกตะรับชูวับชูวับหลัง ดูเหมือนว่ารถตู้เขาจะเลี้ยวตรงนี้นะ ไม่รีบครับเรื่อยๆสบายๆ
Okay.
เดี๋ยว ขอบคุณครับ เนี่ยฮะชีวิตผมไม่มีอะไรครับตื่นเช้ามาไปทำงานไปทำงานมาเลิกงานวนอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีเพื่อนเลย ว่างๆก็ใครก็ได้ชวนผมไปออกทริปหน่อย เหงาโพดว่ะ ไฟเขียวพอดี ปัง ฉันนี่มันโชคเข้าข้างจริงๆเลย แวะเซเว่นแป๊บ เมียฝากซื้อขนมปัง เมียฝากซื้อขนมปัง โอเค ได้แล้วได้ขนมปังให้เมียแล้วเมียผมกินขนมปังนะเหมือนปลาเลย โอเค อย่าเพิ่งเด้อ นี่จอดแนวหน้าเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขับกลับบ้านเหมือนเดิม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม